อันนี้ขายเท่าใดนี่ครับ นี่ครับ นี่
ไม้ละ 20 บาท
ไม้ละ 20 บาท โอ้โห ไม้ละ 20 บาทนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ จักคะแนนจานจักบาทเนาะนี่ครับนี่
40 บาท
จานจักบาทครับ
40 บาท
40 บาทเนาะครับ
โดย
โอ้ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเด้อ จานละ 40 บาทเด้พี่น้องนะครับ เบิ่ง อันนี้เครื่องใช้เครื่องสอยทางด้านการเกษตรนะครับ ก็มีเด้ มาเบิ่งบรรยากาศครับ อยู่ตลาดนะครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้ปิ้งกี่บาทนี่ครับนี่
20 บาท
20 บาท เดี๋ยวมาใหม่ครับ มาใหม่ เดี๋ยวเลาะตลาดก่อน อันนี้แหละครับ เนี่ย เท่าไหร่นี่
25 บาท
25 บาท 25 บาท 25 บาท เดี๋ยวได้ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ นี่ครับ เบิ่งแล้ว หนังควาย 25 บาท เดี๋ยวสิกลับมาเอานะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้สามอย่าง 100 นะครับ ครับผม บรรยากาศ อันเรื่องอันนั่นหนังงัว
หนังงัว
เออ แม่น ไปฝาก
แม่นี่ซอยให้แม่นี่น้ำตาลสด น้ำตาลสด
อันนี้ยังก็ว่าจังได๋ก็ ว่าหั่นนี่
กับปูนา
ปูนานี่ขายจังได๋ ปูนา
ฮะ
ปูนาขาย
โอ้ ขายถุงละ 35
โอ้ ถุงละ 35 บาท ปูนา เออ นะครับ เออ นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวสิกลับไปเอาอันหนังนะครับ หนังควาย <laughs> พอดี บรรยากาศนะครับ ได้หยังครับ โอ้ ครับ บรรยากาศ เดี๋ยวไปซื้อหนังควายนะครับ
เอาหยังแน่เนาะ
ยังครับ อันนี้ขายถุงจักบาทครับ
150
ไป 150 นะครับ เออ 150 อันนี้อิหยังนี่ครับเนี่ย แล่น อันจักบาทนี่ครับ จานละ 200 แล่น โอ้ นะครับ แล่นนะครับ ตัวละจักบาทนี่ครับ แล่น ตัวละ 100 บาท โอ้ นะครับ แล่นตัวละ 100 บาท ใส่นอ นั่นสิย่างไปเบิ่งหนัง เออ นี่ นี่ นี่